เอาเด็กคุณอยู่แลกนาย
ที่จะขึ้นฝั่ง
แลกชิบหาย
รับผิดชอบคำว่าขึ้นฝั่งก็คือ
กูมาเล่นเกมฆาตกรสักฉลองวันตรุษจีนซะหน่อยเลย
เพราะจากภาพทางอากาศยานยังเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ายังมีฟิล์มบางๆเนี่ย
กูว่าเป็นคนดีแก ตั้งแต่ไมค้าเมอร์เดอร์ละ
แน่นอนนะคะว่าตอนนี้มันส่งผลกระทบแล้วโดยเฉพาะผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวห้องพักก็ดีโรงแรมก็ดีรวมไปถึงร้านค้าร้านอาหารต่างๆนี่กระทบกันไปหมดเลยนะคะทางนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดคุณสรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์เปิดเผยแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าคราบน้ำมันดิบมันจะเข้าชายหาดหรือไม่เข้าชายหาดบนเกาะเสม็ด
อ่ะ ไม่เห็นได้เลย อ่ะ มันแฮกเหรอ อ๋อสงสัยมันนางรีชาร์จอยู่ นี่ ขามุย เฮ้ยขามุยได้มีเบส
ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
เอาละเฮ้ย
ล่าสุดห้องพักถูกยกเลิกไปแล้ว
เฮ้ยอันนะ
70% แล้วก็เรียกร้องนะคะบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเปิดเผยความจริงได้ไหมปริมาณน้ำมันเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ปริมาณสารเคมีที่ใช้ในการเก็บกู้ใช้ไปมากขนาดไหนแล้ว
ขามุย อ๋อเฮียนักสืบ นักสืบ นักสืบ
แล้วสารเคมีมันจะตกค้างนานแค่ไหนสำหรับเรื่องของการชดเชยเยียวยาเป็นสิ่งที่บริษัทน้ำมันที่เป็นเกาะเสม็ดต้องทำอยู่แล้วแต่ต้องไปหาวิธีการแก้ไขระยะยาวไม่ให้เกิดขึ้นอีกเพราะนักท่องเที่ยวไม่มั่นใจว่าตอนนี้น้ำทะเลเล่นได้หรือไม่อาหารทะเลกินได้หรือไม่
นักสืบ เอาละครับรอหนึ่งยุบวอสอง เฮ้ย เฮ้ยปืนอยู่ตรงนี้ทุบปืน ทุบเอาปืนได้ไหมครับทุบเอาปืนได้ไหม เฮ้ยตรงนี้เนียนนะเนี่ยถ้าใครไม่เห็นนะไอ้ตรงนี้เนียนนะบอกไว้ก่อน
ก่อนหน้านี้ลงวัตถุดิบไว้จำนวนมากพอถึงเวลา
ใครแบบมองแบบ
ก็ขายไม่ได้นะคะเลยได้รับผลกระทบตอนนี้ผู้ประกอบการเขาพูดคุยกันค่ะอยากให้มีมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาที่ดีกว่านี้เพราะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่ 2แล้วที่ได้รับผลกระทบ
ลองดูเราแอบตรงนี้ดูนะ ถ้ากูตายก็ ว่าแต่ผู้สาว บ้านกันอยู่ที่ใด
และไม่ใช่แค่ภาคการท่องเที่ยวอย่างเดียว
บ้านกันอยู่ที่ใด
กระทบภาคธุรกิจกระทบทรัพยากรธรรมชาติที่เราไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้ค่ะ
ลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ต้องเข้มงวดจริงจังนะคะต้องมีกฎออกมาอีกหนึ่งฉบับเพราะเราทราบว่าแต่ละกระทรวงนะคะข้อกฎหมายต่างกันนะคะทำยังไงก็ได้ให้เขาได้รับข้อ
มันยิงอะไรกัน มันยิงอะไรกัน ไหนว่า murder มันยิงกันอย่างเดียวเลยนะกูไม่เห็นสักคนเลยเฮีย
ความผิดนี้ให้ได้ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยคือเราเข้าใจค่ะว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้มันเกิดแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบกับสิ่งที่มันจะต้องได้รับผลกระทบ
ฮะ ไอวะ อ๋อนั่นไงนอนชักกระเดี่ยวดีดีเดเด
อย่าปฏิเสธนะคะหนึ่งไม่มีใครอยากฟ้องร้องหรือร้องเรียนนะคะยังไงก็แล้วแต่ภาครัฐเราเอาผิดกับเขาอยู่แล้วนะคะมันเป็นกฎหมายอาญาใช่ไหมคะแต่ส่วนทาง
ต่อไปกูว่ากูไม่เป็น อ๋อคนนี้เน็ตปิงคนนี้ทำได้หรือเปล่า
สุขภาพจิตสุขภาพใจ สภาวะของภาคธุรกิจภาคการท่องเที่ยวหรือชีวิตของชาวประมงวิถีชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนไปเนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลและแก้ไขอย่างเร่งด่วนตอนนี้เราก็อาจจะให้โอกาส นะคะในการที่ท่านจะเก็บกู้คราบน้ำมันแต่หลังจากนี้แล้วต้องมีการเจรจา
เจียลุยซิเนียหัวใจ
จริงๆ
คุณสรินทิพย์บอกด้วยนะคะว่าภาคธุรกิจท่องเที่ยวเกาะเสม็ดในช่วงที่ผ่านมาประเมินเบื้องต้นสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ500ล้านบาทหากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทุกอาชีพหยุดชะงักทางผู้ประกอบการอยากให้ภาครัฐส่งเสริมแหล่งเงิน ทุนเม็ดเงินที่จะมาฟื้นฟูกิจการให้ผู้ประกอบการเกาะเสม็ดได้เดินหน้าต่อไปค่ะ
อ่ะไม่ใช่
คือตอนแรกเนี่ยบรรดาผู้ประกอบการก็คาดหวังนะครับว่าในช่วงตรุษจีนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายมากขึ้น
อีเหี้ย ไม่ ตรงนี้ก็แม่งปาคือแบบตรงนี้แม่งปามีดง่ายนะคือกระโดดแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนอย่างเดียวเลย
แต่พอมาเจอสถานการณ์น้ำมันรั่วนะครับทุกอย่างจบเลยครับ
เนี่ย ในตรงมานี้ไม่โดนเท่าไหร่หรอกมั้ง
ทรุดหนักกว่าเดิมเนื่องจากที่ผ่านมาเกาะเสม็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้หลักให้กับจังหวัดระยองเจอโควิดติดลบมาเกือบ3
จะรู้ว่าใครเป็น นักสืบพวกเนี้ย มันจะได้รู้แบบ
ปีนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย
มันจะรู้แบบเด่นชัด
มาได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำมันรั่วมีเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับบอกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นห่วงทรัพยากรที่จะถูกทำลายคนไม่มาเที่ยวเกาะเสม็ดอยากให้จัดตั้งศูนย์ที่ให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องคราบน้ำมันซึ่งผู้ประกอบการไม่เคยทราบข้อมูลตรงนี้
หลังกูเปล่า อุ้ย อีพอกูเห็นแล้ว ใช่ไหมมันใช่ใช่ไหม มันใช่ ว่าแต่อุ้ย อุ้ยเกือบโดนกูอุ้ยอุ้ย ว่าแต่ผู้สา
ไม่รู้เลยว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ
วพี่ครับพี่เนี่ยโอ้โห
ทราบแต่เพียงข่าวจากสื่อเท่านั้นหากได้รับข้อมูลจากผู้ประกอบการจะได้เร่งรัด
โอ้โห โอ้โหพี่ โอ้โหพี่
และแจ้งยังที่เข้าพักได้อย่างถูกต้องครับ
มันเฝ้าพี่ เฝ้าบ้า
อยากจะให้มีประชาสัมพันธ์ในช่วงที่
บ้า บ้าบ้า
มีข่าวเรื่องคราบน้ำมันมาอยากให้มีข่าว จริงๆกับผู้ประกอบการว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่ง
บ้ามันกล้าดู
ซึ่ง
โอ้
ทางนี้นะครับ ไม่ได้รับการตรวจสอบจากทางภาครัฐ แล้วก็ทางหน่วยงานที่เขามาเกี่ยวข้องเลยว่า ตอนนี้คราบน้ำมันอยู่ยังไง
ยิงยิงยิงไม่โดนไม่โดนยิงต่อ ยิงให้สุดๆมึงจะฟาดลำควายได้มันหายไปแล้วปืนอะ อ่ะ
แน่นอนนะคะเดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่าเจ้าของร้านอาหารทะเลที่หาดแม่รำพึงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพึ่งปลัดขิกหลวงพ่อรวยค่ะเอามาหน่อยมาสร้างปาฏิหาริย์หน่อยไล่คราบน้ำมันออกไปเรียกลูกค้ากลับมานะคะ
ว่าแต่ผู้เซ เฮ้ยเอาโยโยโยโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่งดิ อืม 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 ไม่มีอ้าว
คุณผู้ชมให้ดูเจ๊แมวซีฟู้ดเจ๊แมวบอกไม่รู้จะทำยังไงละ
แล้วคนยิงปืนหายไปไหนนะคนยิงปืนเอ้าเฮ้ยคนยิงปืนเอาหลบหลบซิกแซกเลยฮะ
หมดหนทางจริงๆปลัดขิกมาเลยค่ะ
คนยิงปืนหาย
คุณศรีพันธ์พานทองหรือว่าเจ๊แมวโอ้โหปลัดขิกของเจ๊แกนี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ
อย่าบอกนะ ตายห้องไหน ว่าไอ้ยี่นี่แอบตามกู
เจ๊แมวเนี่ยอายุ 57 ปีเป็นเจ้าของร้านเจ๊แมวซีฟู้ดค่ะอยู่ที่ถนนเลียบชายหาดแม่ลำพึงตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
Help me help me help me เอาคนยิงปืนอยู่ตรงนี้ help
แน่นอนประสบวิกฤตจากปัญหา
help
คราบน้ำมันนี่แหละเพราะว่า
you killing me
คราบน้ำมันมันพัดเข้าชายฝั่งหาดแม่ลำพึงแล้วนะคะ
มันอยู่ไหนวะเหี้ย เหรียญมันเต็มเท่าไหร่วะเนี่ยเหี้ย
เจ๊แมวเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าหวังจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็ไม่เห็นเลย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะนะ เฮ้ย
วันนี้หวังพึ่งปาฏิหาริย์จากปลัดขิกของหลวงพ่อรวยที่หลวงพ่อให้มากับมือนี่แหละ
เฮ้ย เมื่อกี้ล่าสุดไปทางนั้น ล่าสุดนะ 40ฟูแล้วโอเค
ช่วยแก้สถานการณ์ปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
วิ่งวิ่ง
เจ๊แมวเนี่ยถึงขนาดพาปลัดขิกไปที่ชายหาดแม่ลำพึงนะคะ
มันอยู่บนพี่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 มันอยู่บนพี่
ไปขอพรจากพระแม่คงคาเลยค่ะนี่นั่งแบบนี้สวดเลยนะคะ
ไปจับเสียงคนอื่นทำไมวะพี่ยิงมันพี่พี่พี่
บอกขอให้เกิดปาฏิหาริย์ให้คราบน้ำมันที่เกิดขึ้นผ่านพ้นไปให้ได้โดยเร็ว
พี่พี่พี่อ่ะ
อย่างไรก็ตามเจ้าของร้านอาหารในชายทะเลจุดนี้
โอ้โห
เขายากลำบากจริงๆนะคุณผู้ชมทำมาหากินก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยขอพระแม่คงคาขอให้ปลัดขิกของหลวงพ่อรวยช่วยทีเถิดผ่านพ้นปัญหาวิกฤตนี้ไปด้วยเถิด
โอ้ยดีนะไอ้เคนในป่าไม่ได้
ลองไปฟังเจ๊แมวค่ะ
เว อดเลยเบ เบ เบ
ตอนนี้คือหลังเลย คือมันไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้หรือไง
หัวแต่ผู้สาวเดินคนเดียว
เจ๊แมวชื่อ
ตอนไปก็เรียกหา ว่าแต่ผู้สาว
มันหนักมากเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวฮีโร่ควิดออกอ่ะ ฮีโร่มึงออก
เงียบเชียบเลยนะ
ฮีโร่มึงออกแล้วไม่ปล่อยพวกกู
ไม่แต่เพียงเจ๊แมวนะครับเพราะว่าลูกสาวของเจ๊แมวนั่นก็คือคุณอำพรอายุ
ไอ้คิดว่าปืนแม่งก็มาหายเลยออกอ่ะ
40 ปีก็ออกมาเรียกร้อง
ฉัน
ดังๆเลยนะครับว่าหลังจากนี้ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ขอฮีโร่ ดูเด็กน้อยตาดำๆสิครับ
ทะเลสดที่สั่งมาเพื่อขายลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาตอนนี้จะเน่าตายกันหมดแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่กล้ามาท่องเที่ยว
มึงขอฮีโร่แต่กูได้เป็น murder นั่น ด่านเดิมที่คุ้นเคย murder ระดับ
หรือว่าสั่งอาหารทะเลในพื้นที่
beginner กูเนี่ย จะสู้ได้ยังไงวะ
โชว์ดูนะคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้ใครจะรับผิดชอบหลายอย่าง
ว่าแต่ผู้สาวเป็นผู้หญิงที่ใด แบนคนเดียวที่ได้
นอกจากนั้นยังพูดไปถึงคุณวราวุฒิศิลปอาชา
จะเรียกหามาแต่ผู้สาว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่บอกให้หยุดกินอาหารทะเลในพื้นที่น้ำมันรั่ว
เฮ้ย
พอพูดแบบนี้ร้านเขาจะไปขายใคร
กินตายไหมเนาะโอ้ยเหี้ยแหลก
ต้องรอทางจังหวัดและต้องหน่วยงานที่เกี่ยว
สวยตามอีก
ต้องเยียวยาเพราะมีค่าใช้จ่ายทุกวันครับ
โอ้โห โอ้โห murder แหลกขนาดนี้ สงสัย โอ้โหโอ้โหเกมโอ้โหกูว่าลอยพื้นแน่นอนเลยเหี้ยแหลกขนาดนี้ มึงดูคนกูไม่กล้าฟันเลยเหี้ย โอ้ยแหลกเกิน ไอ้ที่นี่ป้องกันจัด ไอ้ที่กูจะฟันยังไงเนี่ยกูก็ไม่กล้าฟันนะเว้ย โอ้แหลกเกินโอ้แหลกเกินแหลกเกินแหลกเกิน เฮ้ย เฮ้ยโดนโดนยัง แต่ว่าที่กูไม่มีมีดเนี่ยพวกมึงก็เอามาเอาได้เลย โอ้ยเหี้ยเกือบโดน
มันชัดเจนเลยว่าเป็นการระบายความอัดอั้นเพราะไม่ใช่เฉพาะเจ๊แมวกับลูกสาวนะครับผู้สื่อข่าวเราตรวจสอบร้านค้าริมหาดแม่ลำพึงตอนนีุ้
เฮ้ยเอ้า อูมามี อูมาแมนอูมาแมนมาแมนมาแมน อ้ย
แทบร้างไปเลยก็ว่าได้นะครับถามร้านไหนก็พูดเหมือนกันหมดต้องการเยียวยา
เฮ้ยปลาเฮ้ย ทำไมไม่โดนเฮ้ยปลาเฮ้ยทำไมไม่โดน
แล้วก็อยากให้เยียวยาโดย เร่งด่วน และอย่าปล่อยให้เกิดการหักหัวคิวบนความเดือดร้อน
เฮ้ย ปลาเฮ้ย หลบได้ เฮ้ยมันหลบได้โอ้โอ้
ผู้ประสบภัย ชาวบ้านเดือดร้อนเลยบางอย่างคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มันจะมาทางนั้นฮึบ
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้มีการตั้งจุดเพื่อให้พี่น้ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปยื่นเรื่องร้องเรียนได้ที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์กู้คราบน้ำมันรั่ว
ไม่โดนไม่มี โอ้เสียหายเลย
ที่จังหวัดระยองหมู่บ้านสบายสบายถนนเลียบชายหาดแม่รำพึงค่ะส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสั่งปิดชายหาดแม่รำพึงเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ
เดี๋ยวก็ค่ายนั่นเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเงียบเก็บไป เงียบ เงียบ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 
ทางจังหวัดยืนยันว่าไม่ได้มีคำสั่งปิดหาดแต่อย่างใดส่วนที่มีการดำเนินการก็คือประกาศพื้นที่ภัยพิบัติและก็ขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงเส้นทางริมชายหาดเนื่องจากมีการปฏิบัติการทำความสะอาดชายหาดทำให้การจราจรหนาแน่น
มีคน เอ้า เฮ้ยปลาอ่ะไม่โดน
ร้านค้าริมชายหาดทางจังหวัดก็ขอความร่วมมือให้ปิดร้าน
ปลาเฮ้ยไม่โดน ปลาเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะไอ้ชิ้นนี่ไอ้ชิ้นนี่เอาว่ะ
กรณีพบคราบน้ำมันเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแต่ไม่ได้มีคำสั่งให้ปิดกิจการแต่อย่างใด
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ยเขามาเขามาทั้งคู่
แล้วก็มีการติดธงแดงห้ามลงเล่นน้ำที่หาดแม่รำพึง
เร็วขอฆ่ามึงไปไหนวะ ไหนนี่ นี่
สำหรับหาดอื่นๆนอกเหนือพื้นที่ได้รับผลกระทบในข้างต้น
ไหนนี่ นี่ไม่ใช่คนนี้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งใครอ้าว
ยังสามารถเล่นน้ำได้ปกติค่ะ
อินเดียหุย หูเจย แคมปิ้งใช่แคมปิ้ง
ทำให้เกิดความเสียหายนี้ขึ้นนะครับล่าสุดเราได้รับการยืนยัน
แล้วกูไม่ได้แคมปิ้งอ่ะไอ้เหี้ยคือกูลองไม่ได้แคมปิ้งนะเว้ยแม่งหยิบปืนมายิงกูเต็มหน้ากูเลย
ผู้ออก
ไอ้เหี้ย
พร้อมกับได้ออก
ร้องเลยไอ้เหี้ยแคมปิ้งอ่ะโอเค
การใช้
กูว่ากูพอได้ไหม
ขนถ่ายน้ำมัน
เฮ้ยเดี๋ยวอีกตาหนึ่งเฮ้ยอีกตาหนึ่งดีกว่า
บริษัท รีไฟนิ่ง
อีก
จนกว่าจะมีการแก้ไขแล้วต้องไปตรวจสอบความแข็ง
สองตาพอ
พร้อมของท่อน้ำมันใต้
สองตาเท่านั้น
ปลอดภัยพร้อมกับการใช้งาน
ขอสองตาพอ
แจ้งเตือนให้ผู้เดินเรือใช้ความระมัดระวัง
สองตานะความจริงกูมีแค่หนึ่งตาเฮ้ย
นอกจากนั้นกรมเจ้าท่ายังได้ประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปรวบรวมเอกสารค่าชดเชยความเสียหาย
ไม่ใช่ อยากเป็นฮีโร่
ค่าใช้จ่ายในเรื่องการบำบัด
กูอยากจะฆ่า murder แต่กูไม่มีปัญญาเพราะว่ากูไม่ได้ปืนสักครั้ง
ไม่เฉพาะ
คือแบบ innocent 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 innocent
ของหาดแม่ลำ
กูตระกูล innocent มึงรู้จักไหมโอ้โหเหี้ยพาถึงมันก็ฆ่า
คดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองระยองเพื่อเอาผิดตาม
แล้วก็ฆ่าแล้วก็ฟัน
และพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ยิว เอาโอ้โหไอ้เหี้ย
เพื่อแจ้งความ
เออ
เพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูข่าวดีต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมตามที่เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยมาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่
มันหลอนเกิน เดี๋ยวดูให้แบบว่าเอ้ยโอ้ มึงโชว์ขนาดนั้น
29 มกราคมที่ผ่านมา
มึ ง
คุณ
ไม่ยิงเหรอ
ธนชัยศักดิ์ทวีนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ตบางกอกฟาร์มจำนวน
วะ มึงโชว์มึง
56 ตัวค่ะ
โอเค
แบ่งออกเป็นโค 50 ตัวกระบือ
กูว่าพอแค่นี้ดีกว่าทุกคน
6 ตัว
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่เกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้เพื่อนำไปมอบให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรเลี้ยงประกอบด้วยเกษตรกรที่จังหวัดนครราชสีมากาฬสินธุ์และก็มหาสารคาม
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ <coughs> สำหรับในวันนี้
จังหวัดละเท่าๆกัน และในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา
ซินยุยซินเดียผู้ชายเอ้ย
สมาคมก็จะเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบืออีกครั้ง
ซินเจียยุยซินนี้วัดชัย
ที่โรงฆ่าสัตว์รุ่งเรื่องการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
<coughs> เป็นไง ขออะไรให้สมหวังนะครับทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วยนะครับผม
และเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะคะ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงเชิญชวนท่านผู้ชม
ร่ำร่ำรวยรวยนะครับฉลองวันตรุษจีนนะครับผม
ร่วมทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
ตรุษจีนก็แล้วเดี๋ยว 14 ก็เป็น
ด้วยการช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์
กุมภาพันธ์ในวันวาเลนไทน์อีก
โดยท่านผู้ชมสามารถร่วมทำบุญใหญ่ในการให้
โอเคสำหรับในวันนี้ see you ครับ
ชีวิตสัตว์ใหญ่ด้วยการ